เดี๋ยววันนี้ยายจะมายำปลาทูนะทุกคน ยำปลาทู อันนี้กะละมังของยาย อันนี้สมบุกสมบันใช้งานมานานมาก ยายก็จะเริ่มต้นเลยนะ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว ใส่ผงนัว ตายแล้ว ใส่น้ำตาลนิดนึงพอนะทุกคน ถ้าใส่มากมันจะคาว ไม่รู้นะ ความรู้สึกของยายเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็โคเล โคเล โคเล ถ้าใครมีน้ำตาลเคี่ยวก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวได้นะทุกคน น้ำปลาอย่าใส่เยอะ เพราะว่าตัวปลาทูมันจะเค็มนะ แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ปลาทู ใส่หอมแดง ใส่พริก พริกจินดาแดง ใส่แตงกวา ใส่มะม่วงซอย มะม่วงมีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน แล้วก็โคเล โคเล โคเล โคเลให้เข้ากัน อันนี้กินครั้งเดียวจบนะทุกคน ยายไม่ได้ทำเยอะนะ อร่อย เตรียมเครื่องให้พร้อม มีหอมแดง หอมแดง แตงกวา ปลาทู มะนาว น้ำตาล น้ำปลา ชูรส ยายก็ใส่อันนี้ไปหน่อยนึง สมุนไพรทั้งนั้นเลย ร่วงก็เก็บ เพราะว่าพื้นเราสะอาด แค่นี้แหละทุกคน ยำปลาทู หรือบางคนก็เรียกยำแตงกวา เรียกได้หมดแหละ แล้วก็กินได้ด้วยนะ จะเอาเปรี้ยว เอาเผ็ด เอาอะไร ปรุงตามใจเราเลยทุกคน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด รสชาติปรุงตามใจเรา เราจะกินแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้น ไม่ต้องไปซีเรียสว่าโอ้ยคนนั้นก็ทำอย่างนี้ คนนี้ก็ทำอย่างนั้นทำยังไงก็ได้ให้เรากินได้ อร่อยด้วย ทุกคน มะม่วง ถ้าจะอาศัยความเปรี้ยวจากแก้วขมิ้นนะ ไม่ต้องอาศัยเลยทุกคน หวาน มัน ถ้าจะอาศัยความเปรี้ยวต้องน้ำดอกไม้ ยิ่งน้ำดอกไม้แก่นะยิ่งอร่อย เสร็จแล้วหนึ่งยำนะทุกคน ทุกคนยายจะพามายำปลากรอบนะ ก็จะมีน้ำมะนาว ถั่วลิสงนี่ใครจะ บุบบุบให้มันแตกเหมือนยายนี่ก็บุบนะ แต่ถ้าไม่บุบก็ไม่เป็นไร ยายว่าบุบบุบเป็นเม็ดมันแข็งไป แล้วก็มีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งอันเนี้ยที่เขาไปทำกะปิอะนะ กุ้งตัวเล็กๆอ่ะ หรือที่เขาเรียกว่าเคยอ่ะ แล้วก็ปลากรอบนะทุกคนปลากรอบ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยว แล้วก็พริกป่น แล้วก็มีมะม่วง มาดูยายทำว่าจะทำยังไง แล้วก็มีหอมด้วย ทุกคน เดี๋ยวยายขอซอยหอมก่อนนะ ยังไม่ได้ซอยหอมเลย ยายซอยหอมเสร็จแล้วยายก็จะใส่ลงไปเลย บนมะม่วงเนี่ย ใส่ลงไปเลย เราทำแบบบ้านๆนะไม่ต้องพิธีรีตอง แมงวันมันเข้ามา อันนี้น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆ เพราะว่าปลามันหวานอยู่แล้ว ยายก็จะใส่ช้อนครึ่งพอ น้ำตาลเคี่ยวนะ น้ำตาลเคี่ยว แล้วก็ใส่กุ้ง กุ้ง อันนี้มี อะไรก็ไม่รู้ดำๆติดมา โรยไปเลยกุ้ง กุ้งอันนี้ไม่เค็มนะยายชิมแล้ว แล้วก็ใส่ ถั่วป่น แล้วก็ใส่ พริกป่นลงไป เผ็ดน้อย ก็ใส่น้อย ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก แล้วก็น้ำมะนาว ค่อยๆใส่ก่อน แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็คลุกเลยทุกคนคลุกคลุกคลุก คลุกให้เข้ากัน จริงๆอ่ะ เขาก็จะทำน้ำยำก่อน แล้วก็เอาทุกอย่างลงไปคลุก แต่ ยายว่าทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ เราจะไปอะไรมากมายกับพิธีรีตอง ทำอย่างนี้ ง่ายๆ แล้วเราก็ชิม อร่อยมาก แต่ถ้ามีมะพร้าวคั่วใส่นะ จะหอมมาก ยายขอใส่น้ำตาลอีกหน่อย คลุกไปเลย <coughs> พริกป่นมันลงคอไอ โอเค รสชาติได้แล้ว แล้วก็ใส่ปลากรอบลงไปเลย เวลาปรุงก็ไม่ต้องหวานนั้นทุกคน เพราะเวลาเรากินอ่ะ เราจะได้ความหวานจากปลากรอบ ปลากรอบอันนี้เคลือบหวาน หวานอร่อย แค่นี้เองทุกคน แค่นี้ถ้าไปซื้อนะ หลายสิบอยู่นะทุกคน มีสองถุงอะถุงหนึ่ง30 บาทสองถุงก็60อันนี้เราทำกินเอง ทุกอย่างทุกอย่างถ้าทุกคนมีทุกอย่างในบ้านแล้ว ยิ่งสบายเลยมีน้ำตาลเคี่ยวมีถั่วมีอะไรอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยนะยิ่งถูกเลย เพราะว่าทุกอย่างถ้าซื้อเยอะๆอ่ะมันจะถูก โรยลงไป พวกนี้ยายจะมีไว้ติดบ้านตลอดพวกนี้ก็โรยนิดๆเดี๋ยวมัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนยำปลากรอบ หรือใครจะเรียกยำมะม่วงก็ไม่ผิดนะยำมะม่วงใส่ปลากรอบ หรือยำปลากรอบใส่มะม่วง ได้ทั้งสองอย่างนะทุกคน อร่อย รสชาติถูกปาก มากินด้วยกันค่ะทุกคน